สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับ ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิว สุดยอดพระเครื่องของท่านอาจารย์นองนะครับ เอ่ออีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้นี่เป็นเรียกได้ว่า สุดยอดหายากนะครับของ อาจารย์นองนะครับ ก็คือนะครับ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะครับ อาจารย์นองวัดทรายขาวปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับผม เป็นเนื้อเงินลงยาสีแดงนะครับ บล็อกคอ แอล นะครับนิยมสุด เดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องบล็อกให้ฟังนะครับ ตามประวัติแล้วนะครับเนื้อเงินลงยานะครับ เอ่อ ก็จะมีสามสีนะครับสีแดงนิยมสุดนะครับเพราะว่าเอ่อสร้างน้อยสุดนะครับมีแล้วก็มีสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับรวมกันสามสิบเหรียญนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังว่า เอ่อทำไมต้องเป็นบล็อกคอ แอล นะครับ ก่อนอื่นเลยอันนี้ก็เป็นเม็ดแตง อาจารย์นองปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ แล้วองค์นี้เนี่ย เพื่อยืนยันความแท้นะครับ เราก็เป็นตัวจริงชัดเจนที่เรียกได้ว่าหายากสุดๆนะครับผม นี่ ยืนยันกันแบบชัดเจนและก็ตัวจริงนะครับ ผมนะครับได้ไปส่งประกวดมาแล้วนะครับ ที่งานนะครับผม หอประชุมพุทธมณฑลล่าสุดนะครับปลายปีหกเจ็ด ใบประกาศก็เพิ่งมาประมาณสามเดือนที่แล้วนะครับแต่ว่าพอดี ผมตอนนี้เนี่ยผมเป็นก็ย้ายที่ทำงานนะครับผมเป็นทหารนะครับย้ายช่วง ที่ผ่านมาเนี่ยคืองานหนักมากนะครับผมก็เลย มีพระที่ว่า ค้างนะครับ ไม่ได้ทำคลิปเนี่ยน่าจะนะครับหลายหลายร้อยองค์น่าจะถึงพันองค์นะครับแล้วพระที่ส่งประกวดเนี่ยที่ติดที่หนึ่งสองสามอะไรมาก็แล้วแต่ในอีกหลายสิบองค์นะครับ แล้วก็ เวลาน้อยจริงนะครับอันนี้เนี่ยผมทำ ช่วงเที่ยงวันเสาร์นะครับ เพราะว่าวันปกตินี่คือช่วงนี้ผมหนักมากนะครับ ก็อันนี้นี่นะครับ เป็นที่ยืนยันนะครับว่าผมนะครับไปประกวดมาแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้ที่หนึ่ง มาด้วยนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่หายาก แท้ทันชัดเจนนะครับผม สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย จังหวัดนครปฐม ขอมอบประกาศนียบัตรฉบับนี้ไว้ เอ่อให้ไว้เพื่อแสดงว่า เหรียญเม็ดแตงปี สองห้าสี่สอง หลวงปู่ทวดอาจารย์นองวัดไทรขาว กรรมสิทธิ์ของจ่าโทเฮนรี่นี่เขาเขียน นี่ เกินมาตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ ได้รับ รางวัลที่หนึ่งก็คือประกวดชนะมานะครับ ในงานมหกรรมการประกวด การอนุรักษ์ พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศนะครับในวันอาทิตย์นะครับ นี่เดือนพฤศจิกาปีหกเจ็ด ที่พุทธมณฑลนะครับ นี่เหรียญนี้เลยนะครับ ก็ได้ที่หนึ่งมานะครับ แล้วงานนี้นะครับมีศักดิ์ศรีเท่ากับงานประกวดพระเครื่องที่โรงเรียนในร้อยสามพรานนะครับเพราะว่า เอ่อกรรมการชุดเดียวกันนะครับแล้วก็พื้นที่เดียวกัน นะครับแล้วก็คนส่งเนี่ยเยอะพอๆกันเลยนะครับ ศักดิ์ศรีเท่างานโรงเรียนในร้อยสามพรานนะครับกรรมการยังชุดเดียวกันเลยนะครับ นี่ที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆเช่าไปเนี่ย นะครับจะได้รู้ว่านะครับเอ้ยโอ้พระ แท้ชัวร์และสวยด้วยนะครับ นี่ ก็ใบประกาศนี้จะได้ไป นะครับ ด้วยนะครับถ้าได้เช่ากันนะครับได้ ถ้าได้เช่าหาผมนะครับ ฟึบต่อมานะครับคราวนี้ต่อมาคราวนี้นะครับ เอ่อ นี่ ฟึบ กล่องนี้ผมก็จะให้ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวในอนาคต จะเลี่ยมทองหรือไม่เลี่ยมทองเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ว่าตอนนี้รีวิวตัวเปลือยไปก่อนนะครับเพื่อให้พี่ๆได้ ทราบกันว่านะครับเหรียญนี้แท้ชัดเจนแน่นอนนะครับผม เม็ดแตงของอาจารย์นองเนี่ยเขามีสร้างรุ่นเดียวนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่นแรกของอาจารย์นองและรุ่นเดียวนะครับ แล้วก็ทันท่านอาจารย์นองปลุกเสกชัดเจนนะครับผม สำหรับปีสี่สอง พระเนี่ย มีหลายบล็อกนะครับ เนื้อเงินลงยาจะมีสามสีแบบที่ผมกล่าวไว้เบื้องต้นนะครับ ก็คือมีสีแดงนิยมสุดสีเขียวสีน้ำเงินนะครับรองลงมา คราวนี้เนี่ยพระมีหลายบล็อก แต่บล็อกนะครับที่เขานิยมที่สุดนะครับ คือบล็อกคอ L นี่คือบล็อกนี้นะครับ ผมจะมาให้ดูนะครับว่า คอ L เนี่ยมันคอ L ยังไงนะครับ เพราะปัจจุบันเนี้ย นะครับเดี๋ยวจะหลงทางกันนะครับผมก็ทำคลิปไว้ให้ดูให้ศึกษากันกันแล้วกันนะครับเซียนรุ่นเก่านี่นี่นะครับนี่ วางแป๊บนะครับเดี๋ยวผมเขียนรูปตัว L ผมจะส่อง ให้ดูตรงนิ้วผมก่อนนะครับ ตรงเส้นใต้คอเนี่ย ตรงคอใต้คอเนี่ยเขาจะมีเส้นสามเส้นนะครับเป็นเส้นคอแต่มันจะมีขีดใต้นะครับ ขีดแนวนอนเนี่ย หนึ่งเส้นนะครับ ตรงเส้นคอซ้ายสุดนะครับจึงทำให้เรียกว่าบล็อกคอ L นี่เป็นเหรียญที่สุดยอดหายากนะครับ คนที่มีเนี่ย ลูกศิษย์สายตรงทั้งนั้นนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นนะครับเนี่ย เส้นคอสามเส้นแล้วก็ เส้นคอซ้ายสุดเนี่ยมีเส้นแนวนอนอยู่ เนี่ยเขาเรียกว่าบล็อก คอ L นะครับผม เรียกว่าบล็อกคอ L ลงยาสีแดงสุดยอดความสวย หลวงพ่อทวด วัดช้างให้นะครับ ด้านหน้านี่เป็นอย่างนี้นะครับบล็อกเขาเป็นแบบนี้ ตามประวัติการสร้างนะครับ ลงไว้ว่าเนื้อเงินลงยานะครับเอกสารฉบับแรกนะครับลงไว้ว่า เนื้อเงินลงยาสร้างสามสิบเหรียญนะครับคอ L สามสีนะครับสามสิบเหรียญ องค์นี้เนี่ยผมนะครับได้มาจากลังใหญ่ ที่จังหวัดยะลานะครับ ก็ซื้อพระ มาหน้า ช่วง ก่อนปีใหม่เนี่ยผมน่าจะซื้อพระนะครับ ต้องไปดูบัญชีครับแต่ว่าน่าจะเป็นล้านนะครับ จากลังนี้ลังเดียวนะครับ สุดยอดพระทั้งนั้นนะครับ พระไม่ผ่านการใช้งานนอนตู้เซฟ มาตลอดนะครับ คอแอลเนี่ยผิวน้ำทองม่วงม่วงขึ้นด้วย แต่ว่าในหนังสือเล่มสีม่วงเนี่ยเขาจะลงไว้เยอะกว่าสามสิบเหรียญนะครับแต่ว่าผสมกับบล็อกอื่นนะครับผมมันจะมีบล็อกอื่นด้วยที่เป็นเนื้อเงินลงยานะครับ แต่นะครับที่เขาบอกว่าทันนะครับผม ที่ทันท่านอาจารย์นองเพราะว่า เออบล็อกคอ L เนี่ย ที่แรกเขาปั๊มเหรียญชุบนิกเกิลเอ่อปั๊มเหรียญทองแดงผิวไฟนะครับแล้วก็ เอ่ออันนั้นทันหมดนะครับแต่ว่าเงินลงยาเนี่ยเขาได้ทำไปสามสิบเหรียญนะครับสามสี แล้วเอาไปให้ท่านอาจารย์นองดูนะครับแล้วก็ท่านก็อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับปลุกเสกเดี่ยวนะครับ แล้วคราวนี้ ท่านดูแล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไร ก็สร้างเหรียญไปเพิ่มนะครับก็สร้างเหรียญไปเพิ่มเพื่อที่จะเตรียมให้ท่านปลุกเสกนะครับแต่ว่าท่านมรณภาพเสียก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เล่นพระลึกๆที่จะเล่นแบบให้ทันอาจารย์นองเนี่ยเล่นแบบข้อมูลเชิงลึกนะครับผมคือเขาจะเล่นกันบล็อกคอ L เท่านั้นนะครับผม อย่างพวกที่เป็นสายตรงคนที่เอ่อเคยลงหนังสืออาจารย์นองอะไรต่างๆนะครับยุคเก่านะครับคนเล่นยุคเก่าที่อายุห้า หรือหกสิบอัพนะครับผมจะเล่นถ้าเงินลงยาเนี่ย จะต้องเป็นบล็อกคอ L แบบนี้เท่านั้นนะครับผม บล็อกอื่นที่ขายกัน หมื่นฟาสองหมื่น สองหมื่นกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ จะเป็นเนื้อเงินลงยาที่ไม่ใช่บล็อกคอ L แล้วนะครับเขาจะตีกันว่า ไม่ทันท่านอาจารย์นองปลุกเสกนะครับ ถ้าเนื้อเงินลงยาแล้วเป็น บล็อกคอ L จะทันท่านอาจารย์นองปลุกเสกอันนี้เขาเล่นกันแบบนี้นะครับผมก็เล่นตามเขา เพราะว่าผมจะเสียตังค์เป็นหมื่น นะครับหลายๆหมื่นเนี่ย นะครับผมก็ต้องเอาให้ทันนะครับ แล้วพระบางอย่างเนี่ยผมก็ไม่ได้ซื้อมาเพื่อขายโดยตรงนะครับ ขายก็ได้ไม่ขายก็ได้นะครับเพราะว่า ในช่วงนี้นะครับ ผมยังเก็บอยู่นะครับยังเก็บอยู่ ยังชอบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องซื้อให้ทัน นะครับให้ทันท่านอาจารย์นอง ก็เลือกคอ L นะครับแพงหน่อยแต่จบ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเป็นบล็อกอื่น ก็อาจจะประกวดติดนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ทันท่านอาจารย์นองอยู่ดีนะครับ ก็เล่นไม่ให้เถียงกับใครนะครับ ก็ เรียกได้ว่าอะไรนะครับเล่นให้จบเรียกเล่นให้จบนะครับก็คือแท้เสร็จแล้วต้องให้ทันนะครับ เพราะบล็อกอื่นเนี่ยกันว่าถูกสวดว่าไม่ทันนะครับผม กันถูกสวดว่าไม่ทันท่านอาจารย์นองปลุกเสก เราก็เล่นให้ไม่มีปัญหาให้จบๆไปนะครับเพราะเราเก็บเองด้วยบางทีเราเก็บยาว <coughs> งัดออกมาต้องจบนะครับ เงินลงยาคอ L มีใบประกาศจบนะครับ เปลี่ยนเป็นเงินได้สบายในอนาคต เนี่ยเหรียญแบบสุดยอดฟาร์มสวยนะครับ ตอนที่ผมไปส่งเนี่ยนะครับ กรรมการเขาก็ก้มหน้าอยู่นะครับรับพระเมื่อผมส่งไปเนี่ยผมก็ส่งไปหลายองค์นะครับ กรรมการเงยหน้าขึ้นมามอง บอก ยังวันนั้นนะครับโอ้โหนึกว่าใคร เหรียญนี้เขาบอกว่าพี่กรรมการถามผมนะครับพี่ ปล่อยต่อไหมนะครับ ผมก็บอกว่าไม่ได้เปิดนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ดูหน้าจานองนะครับด้านหลังเป็น หลวงพ่อนอง นี่คือพระระดับตำนานนะครับ แล้วไม่ต้องส่งข้อความมาถามนะครับ ว่าเอาพี่แล้วบล็อกอื่นทันไหมผมบอกไปแล้วนะครับ ไปย้อนฟังดูแล้วกันนะครับ ถ้าผมจะซื้อ เงินลงยานะครับ ต้องเป็นคอ แอล นะครับถึงจบ ส่วน จะไปฟังข้อมูลที่อื่นว่าก็ทันเหมือนกันอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับฟังผมก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับที่ นำข้อมูลนะครับมาถ่ายทอดให้ฟังนะครับผม อ่าว่าทำไมไอ้เหรียญเงินลงยาพวกนั้นเล่นกันบล็อกอื่นเนี่ยเห็นซื้อขายกันหมื่นกว่าบาททำไมเหรียญนี้ นะครับบล็อกคอแอลทำไมถึงแพงจังนะครับ ข้อมูลผมให้ไปแล้วนะครับ แล้วรุ่นใหญ่ๆเนี่ยที่เขาถืออยู่นะครับอายุหกสิบนะครับห้าสิบฝ่าที่เขาเคยลงหนังสือกันเนี่ยที่เขา เป็นผู้มีอุปการะคุณให้พระไปถ่ายลงหนังสือเนี่ยเขาไม่ปล่อยกันด้วยนะครับผมจะบอกให้เหรียญนี้นะครับ คือเป็นเหรียญตำนานนะครับ เงินลงยา หลวงพ่อนอง เนี่ยที่ปากเขาจะปั๊มแตกๆหน่อยนึงนะครับ ใบหน้าหูมีน้ำทองขึ้น เส้นสายนะครับ ขอบเหรียญหูปิ้น เนี่ยมันจะมีเส้นนี้อยู่เส้นหนึ่งผมอยากให้ดูนะครับ เนี่ยที่เป็นแตกๆรอยพับตรงนี้นะครับ จำไว้ให้ดีนะครับ นี่ ขอบ ตั้งคมๆ เนี่ยแหละคือสุดยอดตำนานเหรียญเม็ดแตงจันนองนะครับ บล็อกสายฝงสายฝนอะไรเนี่ยไม่ใช่ทั้งนั้นนะครับ อันนี้เขาเรียกเล่นลึกซึ้งนะครับ แท้ทันแท้ทัน ฟึบที่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยชัดเจน มีขอพูดหน่อยนะครับเห็นมี พี่ท่านหนึ่งนะครับมาเม้นว่าผมนะครับสองสามรอบแล้วผมก็ไปดูไปแอบสืบชื่อมาไปแอบนั่นมา คือนะครับพี่เป็นตำรวจนะครับ พี่เป็นตำรวจนะครับพี่ต้อง เป็นข้าราชการนะครับพี่ต้องมีมารยาทนิดนึงนะครับผมผมก็เป็นทหารนะครับถึงผมจะใช้ชื่อว่า จ่าโทเฮนรี่นะครับแต่ผมก็รับราชการมายี่สิบปีแล้วนะครับ ผมไม่ใช่ เพิ่งเมื่อวันซืนนะครับพี่โปรดมีมารยาทกับผมด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ละลาบละล้วงพี่นะครับ ผมไม่ได้ยุ่งกับพี่แล้วผมก็ไม่ได้สร้างความลำบากสร้างความเดือดร้อนอะไรให้พี่เลยนะครับพี่อย่า อะไรกับผมเยอะนะครับ มารยาทนิดนึงนะครับผม ทุกคนก็ต่าง ทำมาหากินไปนะครับ ไม่ยุ่งกันนะครับ พี่คอมเมนต์มาผมให้เบอร์ไปพี่ก็ไม่โทรมาคุยนะครับ ดูดูดูผมเนี่ยถ้าซื้อไม่ได้เนี่ยดูให้สนุกนะครับเพราะว่าอะไรที่พี่คิดว่าแพงเนี่ยคือมันยังไม่ใช่ของพี่นะครับ แล้วพี่ผมก็ยังที่เห็นแฝนพระอะไรก็ไม่รู้ผมตามไปดูไปสืบมาได้หมดแล้วนะครับพี่ คือพี่อาจจะคนละแนวกับผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูไม่ชอบบล็อกผมไปเลยครับบอกผมไปเลยถ้าชอบก็กดติดตาม อ่าซื้อได้ซื้อไม่ได้ก็ค่อยว่ากันนะครับ อันไหนที่ดูแล้วชอบอ่าราคาเราไหวก็ค่อยซื้อนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โห อะไรก็ผิดใจไปหมดเลยนะครับ เมียบ่นมาอย่ามาลงกับผมนะครับขอร้อง นี่ผมก็ไม่ได้เครียดนะครับผมก็ขำๆนะครับแต่ก็แบบอยากจะบอกว่าเออ ไม่สมควรนะครับพี่ก็โตแล้วผมว่าพี่ก็ใกล้ๆเกษียณแล้วแล้วนะครับ ถ้าเข้ามาดูนะครับ โตแล้วนะครับโตแล้วนะครับ เราก็โตๆกันแล้วผมก็ไม่ได้แฝะใครไม่ได้อะไรนะครับ อย่าให้พูดชื่อนะครับเอาเพราะว่าผมยังไม่ได้บล็อกพี่นะครับเดี๋ยวพี่ต้องมาดูผมอีกนะครับผมรู้ เห็นมาเม้นสองสามรอบแล้วนะครับ ความจริงก็ไม่อยากพูดให้เสียบรรยากาศในการทำคลิปหรอกนะครับ เพราะว่าสิ่งไอ้สิ่งเหล่านี้ผมนึกอยู่แล้วนะครับว่ามันต้องเจอมัน มันจะต้องเจออยู่แล้วนะครับคนทั้งไลค์ทั้งไม่ไลค์ทั้งชอบทั้งไม่ชอบนะครับแต่ว่า คืออันเนี้ยผมมองว่าเอ้ยพี่ก็รับราชการมาเกือบเกือบสี่สิบปีสามสิบกว่าปีแล้วเนี่ย พี่ไม่มี เขาเรียกไม่มีภาวะเลยนะครับ โตแล้วนะครับผม โตแล้วนะครับ ผมก็ไม่น้อยนะครับผมก็สี่สิบนะครับพี่ พี่ก็ห้าสิบฝ่านะครับ ผมใช้จ่าโทผมก็ไม่ได้ยี่สิบต้นนะครับ ก็ดูคลิปอันนี้ก็ อย่าไปใส่อารมณ์ตามผมนะครับอย่าไปใส่อารมณ์ตามผมก็ดูให้รู้ว่านะครับคลิปเนี้ย คือบล็อกคอ L ถ้าเป็นเนื้อเงินลงยาเนี่ย ก็คือถ้าถ้าเขาจะ เรียกว่าซื้อขายกันได้แพงนะครับแล้วก็เป็นบล็อกนิยมแล้วก็ทันแบบชัวร์ๆเนี่ยก็คือจะเป็นบล็อกคอ L นะครับแล้วก็คือในข้อมูลเนี่ยก็คือ สร้างสามสิบเหรียญเท่านั้นนะครับสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวนะครับผม สามสิบเหรียญ องค์นี้ผมก็ไปประกวดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ที่หนึ่งนะครับ งานพุทธมณฑลนะครับผม ว่ารองานสามพานทีเดียวไม่ไหวนะครับ รองานสามพานทีเดียวไม่ไหว มีใบประกาศพร้อมนะครับ องค์นี้นะครับถ้าสนใจก็โทรมานะครับผม โทรมานะครับศูนย์ เก้า แปด แปดนะครับ ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม นี่นะครับ ก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับก็เชิญเพื่อนๆพี่ๆครับเข้าไปรับชมพระเครื่อง ในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับผมจะได้แจ้งเตือนนะครับ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ รับชมกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอ อนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ